พาท่านผู้ชมมาเบิง ดำนาครับ ตอนนี้ถอนกล้าผู้ถอนก็ถอนครับ ผู้ดำก็ดำครับ สลับให้นี่ตานี่กำลังถอนกล้า พุ่นถอนมาได้หลายเลยครับพุ่น ข้างหลังพุ่น เมื่อยบ่เนาะ
เมื่อยอยู่ค่ะ
<laughs> ตอนเช้าบ่ไปไหนเนาะ โอ้ หาเรื่องมาเว้ากัน เรื่องต่างๆ เอาไปมากก็เศร้าเมื่อยดอก เพิ่นไป หาเรื่องเล่าหาหยังมาเว้า ครับตอนนี้สิพาท่านไปเบิ่งครับ ไปดำนาครับนี่ให้นี่ดำนาครับบัดนี้ นี่ก่อนสิดำนาก็ต้องมีก้า ก้านี่ตัดทั้งก่อน ตัดปลายก่อน แล้วก็หาบ ตอนนี้บ่มีขั้นหลาวครับบ่มีขั้นหลาวไป
ไม่จำเป็น
หนักบ่ครับนี่
บ่หนัก
บ่หนักเนาะ หาบก้า พร้อมสิไปดำ หาบก้าพร้อมสิไปดำ ข้างละปุ๊บกำลังหลายกับข้างละหลาย ปกติก็ต้องมีขั้นหลาวแต่นี่บ่ได้เตรียมมากก็ เอาไม้ไผ่ยาวๆนี่แหละแถวนี้แหละ หาบ ไปครั้งหนึ่งให้ได้หลาย หลายมัดกับนี่มัดกาเขาก็สิมาย้ายไปเองสิครับ ย้ายมัดกาเองสิเลยครับ ที่นี่ เมื่อนี้ดำแล้วครับนี่ดำแล้ว หน้าดำ มือในวันที่29 มิถุนายนครับ รู้สึกว่าปีกายนี่ก็ดำหน้าแขกดำคือกันครับ วันที่29มือดี มือนี่ก็วันที่29 มิถุนายนอีกครับพ.ศ. 68นี่ครับดำมา ได้หลายแล้ว มาคุยกับ คณะดำนาครับบัดนี้ <laughs> เงยหน้ามาให้เบิ่งแน่ทุกคน ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดนี่คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ
ก้มหน้าดำนาเนาะอาจารย์
ยืนขึ้น จักนิดนึง เพิ่นอยากเห็นหน้าว่าคนดำนาเก่งเป็นจังได นี่ทางนี้คน อยู่ริมทางนี้เด้ นี่ <laughs> นั่น ชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วชูสองนิ้วครับชูสองนิ้วหน่อย คนนี้ชูสองนิ้วหน่อยเร็ว ฮะ
นี่นะนี่ล่ะจะไปเงยเดี๋ยวมันแห้งแอวลงยา
โอ้ นี่ครับที่มาของ ก้มหน้าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ยครับ นี่แหละคือหลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน ที่ชาวนามือนี่แขกครับ เว้าเพิ่น ให้มา แขกดำ มือเดียวกันกับปีกายพอดีนะครับ ปีนี้เขาสีดำ แปลงนี้แล้วก็อีกแปลงตะกร้านะครับแล้วก็แปลงอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงข้าวกำ โบราณ ให้นี่ก็ข้าวกำด้วยครับนี่ ข้าวกำแต่ว่า อันต้นข้าวบ่ก่ำ ต้นข้าวพันธุ์นี่เรียกว่าข้าว จำได้บ่ ข้าวหยัง ข้าวหยัง จำได้บ่
ข้าวลืมผัว
<laughs> ข้าวดำลืมผัว สีดำลืมผัว หมายความว่า กินไปกินมาก็เพลิน จนลืมเอิ้นผัว ลืมเรียกผัวมากิน เบิ่งครับนี่ ต้นนี้พันธุ์นี่แปลกครับ ข้าวคือข้าวธรรมดา ข้าวทั่วไป สีเขียว เกิดรวงมาก็เป็นเม็ด เปลือกข้าวกับเปลือกสีเหลืองคือกันกับข้าวทั่วไป แต่ว่าเม็ดดำนี่ครับ บ่คือกับข้าวดำโบราณ ข้าวดำโบราณนี่ ต้นกะก่ำดำ เม็ดกะก่ำ ฮวงกะก่ำ ก่ำหมด เปลือกข้าวกะก่ำ นี่ครับ
คนกะก่ำ
<laughs> แต่คนกินบ่ก่ำ มีได้แต่วิตามิน ได้วิตามินหลายครับ ที่กินข้าวก่ำ นี่ครับนาเฮา ปีนี้เฮ็ดบ่หลายครับ ปีกายนี่เฮ็ดฝั่งนั้นพร้อม ฝั่งนั้นเฮาหว่านนะครับ เหลือแค่ในฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้หมายความว่าถนนนี่ครับ ถนน ฟากทางนี้เป็นนาดำ ดำ 3 ไฮ่ครับ โอเคครับ หากว่าท่านอยากมาชมกิจกรรมเบิ่งแปลงนามานาเฮาก็ขอเชิญครับ มานาเฮา บ้านสร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้พ่อศักดิ์แม่แก้วด้วยครับเด้อ ช่องมานาเฮา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับ